อ่ะตอนนี้น้องๆ 4EVE มาแล้วค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้นี้ยังคุยกันไม่อร่อยเลยนะ
อื้อหือต้องอร่อยแค่ไหนอะพี่
เราต้องรีบไง มันคือคำว่าคุยกันแบบมันไม่สนุกเท่าไหร่เลยอ่ะ
มาถามถึงซิงเกิลดีกว่า เพิ่งปล่อยไป เป็นยังไงบ้างคะไมค์
ค่ะก็สำหรับซิงเกิลเบลชาที่เพิ่งปล่อยไปก็เป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดในตอนนี้ค่ะ
ครับ
เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ Girl Power ค่ะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษล้วน เป็นครั้งแรกที่เราใช่ค่ะ
ต้องมีท่าด้วยเหรอ
เป็นทำอย่างนี้
พี่เอ็มพี่เอ็มทำได้ไหม
ใช่นิ้วชี้กับนิ้วก้อยแบบนี้
นี้
นิ้วชี้กับนิ้วก้อยนิ้วชี้กับนิ้วก้อย
อย่าผิดนิ้วนะขอร้อง
ยืดออกมาค่ะ ยืดออกมายืดเอาออกมาค่ะ
ยื่นออกมา ยื่นออกมา
อ่าได้แล้วได้แล้วใส่
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้แบบ
ล็อกใส่ล็อกโอเค
ใช่ใช่
นี้
โอเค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 
sample ให้พี่ฟังซะหน่อยได้ไหมซิงเกิลเนี้ย ได้
ต้องพร้อมกันไหมหมายถึงว่าต้องประสานกันไหม
เอามาอีกตัว
เดียวเหรออ่าเดียวเลยเดียวเลยมามามา ปรบมือ
หนึ่งสองสาม Don't wanna matter just to be about chat ค่ะขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับเอ่ออยากติดตาม โฟร์ อีฟ นะคะ ก็สามารถดูในช่องทาง YouTube ค่ะ search เข้าไปเลยว่า โฟร์ อีฟ ค่ะ จะเจอพวกเรา เจ็ด คนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ Facebook ไอ จี Twitter TikTok นะคะ ชื่อ โฟร์ อีฟ เหมือนกันค่ะ
นี่ก็ไปติดตามได้ ต่อจากนี้จะได้เห็นผลงานอะไรบ้าง
อ๋อ
ค่ะก็เราก็จะมีผลงานละครเดี่ยวด้วยค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ โฟร์ อีฟ Official ค่ะ
อ๋อมีละครเดี่ยวด้วย มีเกริ่นๆได้ไหมเอออยากอยากรู้ขยายหน่อยเออพี่หนูเนี่ยจะไปสายนี้อะไรอย่างเงี้ยเออมีไหมด้านนี้ด้านนี้ก่อนไหม
อ๋อค่ะก็ฝากละครแม่สื่อโลโซด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะก็สำหรับไมค์นะคะ ฝากละครเรื่องนางนาคสะใภ้พระโขนงค่ะรับบทเป็นแม่นาคค่ะ
เป็นแม่นาคเลยมันต้องมีฉากยื่นมือไหมคลาสสิกมีด้วยเหรอ
มีค่ะมี
มีเหรอ
มีถ่ายไปแล้วค่ะ ถ่ายไปแล้ว
แล้วรู้ไหมแม่นาคเนี่ยกี่เวอร์ชั่นเวอร์ชั่นก็ปัง คนแสดงเป็นแม่นาคกี่คนกี่คนก็ดังโอ้ขอให้มาดังๆเลยโอ้สุดยอดเลยนะอ่ามีใครอีกมีใครอีก
ค่ะ ก็ตาออมกับอาอายนะคะ ฝากละครเรื่องครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบค่ะ ทางช่อง Workpoint ค่ะ แล้วก็อาอายมี
อ๋อ
แล้วก็ละครเรื่องเรือนธาตุค่ะ ทางช่องสามค่ะ
โอ้พี่อายพี่อายเล่นเล่นเป็น
เล่นเป็นนางเอกเลยค่ะ
ว้า ยคู่กับใครพระเอกใครนะคะพระเอก
เป็นพี่ตีค่ะ ตีธนพลค่ะ
พี่ อ๋อพี่ตีโอ้ก็แหมมีผลงานกันอย่างต่อเนื่องฮะหมดกันหรือยังมีอีกไหมมีอีกไหมขายของหน่อยนอกจากผลงานการแสดงก็ได้นะอย่างอื่นก็ได้นี่บางคนทำ channel ตัวเอง
ค่ะ แล้วก็อันนี้ฝากรวมนะคะ โฟร์อีฟ ก็ฝากอัลบั้มล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ ตอนนี้ปล่อยไปแล้ว สอง เพลงค่ะก็ข้อยกเว้นและก็บาวชา
ครับ
ส่วนเพลงที่ตามมาจะเป็นแนวไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ได้เลยนะฮะอ่าอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับซะหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าเขาสนับสนุนเรามาตั้งแต่ซิงเกิลแรกเลยเนาะอ่าเชิญครับ
ใช่ค่ะสุดท้ายก็ขอบคุณฟายทุกคนแล้วก็แฟนๆ ทุกคนที่ติดตามพวกเราแล้วก็ support พวกเรา โฟร์อีฟ มาตลอดด้วยนะคะ พวกเราก็ดีใจมากๆ ที่มีทุกวันนี้ <laughs> ที่แฟนคลับติดตามมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆ รักทุกคนมากๆ นะคะ
โอ้นะมาปรบมือหน่อยอย่าร้องไห้นะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้พี่นึกว่าหนูจะร้องไห้อ่ะพี่ก็ตกใจเลยอ่ะเออนะเออนะฮะเดี๋ยวนี้นี่นี่นี่วันนี้นี่ชุดนี้คือชุดขออยากรู้ส่วนตัว
ได้ได้ได้
ชุดนี้แต่ละคนนี้คือเลือกเองไหมหรือว่ามีพี่ costume เขาเลือกให้ยังไงฮะ
มีสไตลิสต์เลือก
เป็นเป็นไซรีสเป็นไซรีส
พี่รู้สึกดีมากรู้ป่ะเพราะว่าพี่เดินเข้ามาพี่รู้สึกว่าพี่ผิดธีม ทุกคนมาสีขาวพอเจอโฟร์อีฟ
<laughs> เดี๋ยว
พี่บอกโอเคเรามีเพื่อนละ
<laughs> ก็ได้หมดได้หมดมี sparkling ไงมี
ค่ะ
sparkling วิบวับวิบวับได้อยู่
ถูกต้องขอบคุณ โฟร์อีฟ นะคะเดี๋ยวรอติดตามผลงานขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้พักก่อนให้
อ่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โฟร์อีฟ พักก่อน
นี่อ้าวนะฮะเดี๋ยวเชิญฝากไมค์ตัวนี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากคัรับ
คร บ